สวัสดีลูกค้าและ Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้สาย custom ห้ามพลาดค่ะลูกค้าเป็น Harley Davidson Street Bob รถปี 2018 ค่ะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะคะ สเปค 5HD ค่ะลูกค้าสำหรับเลขไมล์ของ Street Bob Custom คันนี้ค่ะ อยู่ที่ 17,000 ไมล์ค่ะ ใครที่เป็นสาย custom นะคะบอกได้เลยนะคะ ลูกค้าว่าคุ้มมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับสเปคของคันนี้ก็เป็น Harley Davidson Street Bob ปี 2018 นะคะ เป็นสเปค 5HD ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เป็นรถศูนย์ไทยด้วยนะคะนำเข้าโดย Harley Davidson Thailand นะคะ จะมีโลโก้อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะ Factory ก็ Kansas City ค่ะ ที่อเมริกานะคะลูกค้า คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Milwaukee 8 107 Cubic 1,745 cc ค่ะสำหรับตัวรถนะคะก็ custom ทั้งคันค่ะสำหรับของแต่งค่ะ ไล่กันก่อนเนาะก็จะเป็นท่อ Bassani ค่ะ เป็นท่อ Bassani ตัว เดี๋ยวแอดมินจะลงชื่อรุ่นไว้ให้นะคะแอดมินจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่เป็นของ Bassani ค่ะ กลองเป็นกลอง Arlen Ness นะคะ คันนี้มีแคม 475 ของ S&S ด้วยนะคะลูกค้า จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ ล้อหน้าหลัง Big Spoke นะคะลูกค้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดสี custom ค่ะ ก็คือเป็นถังน้ำมันของ Street Bob นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปวาด customize ค่ะ โดยการวาดเนี่ยใช้มือนะคะ ลูกค้าให้ดูdetail ใกล้ๆค่ะ จะเป็นลายเส้นสวยงามมากจริงๆอ่ะฝรั่งอ่ะชอบมากเลยนะคะ ในการ custom รถเพราะว่าเหมือนเป็นลายเซ็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า คือสวยงามมากให้ดูใกล้ใกล้ๆนะคะ อันนี้คือวาดมือนะคะ เป็น paint มือค่ะลูกค้าสวยมากนะคะ รอยเส้นวาดมือเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยค่ะ นี่นะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวถังเนี่ยก็คือเอาถังเดิมไป custom นะคะ แต่ของบังโคลนหน้าบังโคลนหลังเนี่ยแอดมินมีของเดิมให้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบเป็นบังโคลนเดิมนะคะ แต่อันนี้ก็คือสีก็คือจะเป็นลวดลายเดียวกันเลย ตั้งแต่บังโคลนหน้าถังแล้วก็บังโคลนหลังนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นตัวฝาครอบพวกแบตตรงนี้ด้วยค่ะ นี่เลยสวยงามนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะเป็นเบาะ custom ค่ะแฮนด์เป็นแฮนด์ Avon สูง 10 นิ้วค่ะกำลังดีเลยนะคะปลอกแฮนด์ Avon ค่ะลูกค้า ฝาถังน้ำมัน Pop Up นะคะ แล้วก็มี footboard ค่ะ เป็นของ Crossthread นะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งเป็น LED นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีชุดหน้ากากตรงนี้ด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมของ Street Bob นะคะเป็นไฟหน้ากลม LED นะคะ หล่อจัดเลยค่ะคันนี้ค่ะลูกค้า ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ฝาเดอร์บี้เปลี่ยนมาแล้วค่ะก้านเกียร์คันเกียร์เป็นของ Arlen Ness นะคะ สายหัวเทียน Screaming Eagle ค่ะ นี่ค่ะสายส้มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดบังโคลนหลังก็จะเป็นลวดลายเส้นนะคะเป็นลวดลายเดียวกันค่ะ แผ่นป้ายทะเบียนข้างค่ะลูกค้าคันนี้ก็คือ stage 2นะคะเพราะว่าใส่แคม 475 มาแล้วนะคะ หล่อเลยค่ะสำหรับสาย custom อ๋อแล้วก็จานเบรกค่ะลูกค้าลืมได้ไงจานเบรกหน้าจานเบรกหลังเป็นของ Arlen Ness นะคะ นี่ค่ะไปดูจานเบรกหน้าใหญ่โตมากเพราะว่าเขาใส่ล้อ Big Spoke ค่ะลูกค้าจานเบรกเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบใหญ่เช่นเดียวกันนะคะเป็นของ Arlen Ness ค่ะ นี่นะคะ ครอบโช้คหน้า HD สำหรับราคาค่าตัวค่ะตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์ Official ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ